พี่ว่าเราไปหาอะไรมาปาตุ๊กแกกันดีไหม
เฮ้ยเอาหินป้า นี่แน่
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 เอาหินมานี่เลยนะ เฮ้ย เออเฮ้ย เฮ้ยเมลมีตุ่มอะไรอ่ะ ตุ่มมันตุ๊กแกมากเลยน่าเกลียดอ่ะ เมลวันนี้พ่อมาทำงานที่นี่อ่ะเราไปหาอะไรเล่นแก้เบื่อกันไหม
โอเคก็ได้นะ ไปกัน
ปาไปดูทางนู้นกัน
ไป พี่ปานหนูได้ยินเสียงตุ๊กแกอะเราไปหากันไหม
พี่ก็ได้ยินนะหรือว่าจะอยู่แถวนี้อ่ะ
ใช่เราลองหากัน อยู่ตรงไหนนะ เห็นไหมพี่ปัน
ไม่เห็นจะมีเลย
ใช่
ไปไปตรงนู้นกัน
เฮ้ยมันเสียงมันจะอยู่หลังบ้านเลยอ่ะเราไปดูกันไหม
เคจริงด้วยปะ เฮ้ยเมลเงินไงตุ๊กแกตัวใหญ่มากเลยอะ
ใช่
พี่ว่าเราไปหาอะไรมาปาตุ๊กแกกันดีไหม
เฮ้ยเอาหินป้า
เคมาเก็บก้อนหิน
นี่แน่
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 โยนไม่โดนเลยอะเอาก้อนใหญ่ๆดีกว่า นี่แน่
เฮ้ยโฟส
วันนี้ลุงเขามาทำบ้านแล้วเราไปดูบ้านกันไหม
ใช่ ไป
เฮ้ยใคร
เฮ้ยสองคนนั้น
สองคนนั้นปลาอะไรอยู่นะ
ใช่
เฮ้ยตุ๊กแก
เราปลาตุ๊กแกอยู่อ่ะดูดิตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ปาทำไมอ่ะ หยุดปาเดี๋ยวนี้นะ
ใช่พวกเธอเป็นใครแล้วมาบาตุ๊กแกทำไมฮะ
ใช่
แล้วไงอ่ะก็ตุ๊กแกมันน่าเกลียดเราอยากปลาเล่นอ่ะแล้วเราปลาก็ไม่ได้ไปรบกวนอะไรเธอนี่
แล้วพวกเธอจะปาทำไมล่ะตุ๊กแกมันก็อยู่ของมันดีๆนี่
ใช่
แล้วไงมันเรื่องของพวกเรานี่ใช่ไหมเมล
ใช่
เอาหินมานี่เลยนะ เอ้ยเฮ้ย เออเฮ้ย อย่ามายุ่งกับพวกเรานะ
ตามใจ
งั้นไปกลับเฟิร์ส
ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า
น้องสมน้ำหน้าปลาตุ๊กแกต่อเมล อืมอ่ะ อืม เฮ้ย ปลาตุ๊กแกสนุกเนาะเมลเนาะ
ใช่พี่ปันตุ๊กแกมันน่าเกลียดปลาให้มันตายไปเลยเนาะ
ดีมากเนี่ยน้องพี่ความคิดแบบนี้แหละ แต่ว่าพี่เริ่มรู้สึกว่าคันมาสักพักแล้วเมลคันเหมือนพี่ไหมอ่ะ
ใช่ ใช่ มันก็คันเหมือนกันน่ะคันมากเลยพี่ปัน
อุ้ย โอ้พี่มีจุดแดงๆด้วยอ่ะสงสัยโดนอะไรคันๆไม่รู้อ่ะ
ทำไมมันคันขนาด เฮ้ยพี่ปันเราเป็นตุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยเมลมีตุ่มอะไรอ่ะ
ใช่
พี่ก็มีนี่ตุ่มเหมือนตุ๊กแกมากเลยน่าเกลียดอ่ะ
ก็มี ใช
โอ้พี่คันมากเลยอ่ะเมล
่ คันมาก นี่ไงฉันบอกแล้วว่าอย่าไปรังแกตุ๊กแก
ใช่เป็นไงล่ะ
เป็นไงกรรมตามสนองเลย
บอกแล้วไม่ยอมเชื่อ
ว้า ว้า
ไปดีกว่า
เมลหรือว่ากรรมจะตามสนองเราจริงๆอ่ะ
ใช่มั้ง
อุ้ยคันน่ะอุ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะไปบอกแม่กันปะ
ไปเร็ว